คุณรู้ไหมครับว่าสิ่งที่คนส่วนใหญ่ติดเนี่ยก็คือการมีอารมณ์ที่แย่กับสถานการณ์บางอย่าง เข้าใจครับว่าตอนนี้คุณหลายคนเนี่ยอาจจะกำลังเจอปัญหาด้านการเงิน ความสัมพันธ์และการงาน แต่บางครั้งเนี่ยการที่มีอารมณ์เนี่ยมันจะยิ่งไปเชื่อมต่อให้ความรู้สึก แล้วก็พฤติกรรมและความเชื่อของคุณเนี่ยมันเบี่ยงเบนครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตด้านการเงินหรือด้านไหนก็แล้วแต่ ให้หยุดเชื่อมอารมณ์เชิงลบกับเหตุการณ์บางอย่าง หรือปัญหาที่คุณกำลังทำอยู่ ให้คุณทำยังไงล่ะ มีสติก่อนครับ อันดับแรกเนี่ยคือกลับมาทบทวนเพื่อหาสาเหตุว่าอะไรคือสาเหตุของเรื่องนั้น แล้วก็ทบทวนนะครับ บางครั้งเนี่ยการที่เราคิดช้าลงบ้าง ให้โอกาสตัวเองเนี่ยได้คิดทบทวนบ้าง ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีไอเดียมากขึ้นนะในสถานการณ์ต่างๆ เพราะบางครั้งเนี่ยคนส่วนมากเนี่ยตอบสนองเร็วเกินไปครับ แล้วก็มีอารมณ์กับเรื่องนั้น เช่น สมมติว่าตอนนี้มีเงินเฟ้อ เฮ้ยแม่งแบบมีเงินเฟ้อมันไม่ดีเลย มันไม่ work เลยอ่ะ มันทำให้ฉันแบบขายของไม่ได้ แต่คุณเชื่อเถอะครับ มีคนรวยขึ้นในยุคที่มีโควิดและเงินเฟ้อครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็แค่ยังไม่ได้เตรียมตัวมากพอ หรือหาข้อมูลมากพอ ถ้าวันนี้คุณเจอเหตุการณ์นี้ อย่าพยายาม contact นะอารมณ์กับเหตุการณ์ แต่ให้ contact ในเรื่องของการสงบ การทบทวน การหาไอเดีย การหาสาเหตุจะดีกว่า และคุณจะสามารถเจอทางออกแม้ว่าคุณเนี่ยกำลังเจอปัญหาหรือวิกฤตอยู่นะครับ ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเป็นประโยชน์โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ